กราบสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้ยังหอมจะมาเล่าความฝันสู่พี่น้องฟังเด้อมากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องมากินข้าวกับน้ำยาข้าวปุ้นไหมกินไปเว้าไปก็ได้เนาะพี่น้องเนาะความฝันก็คือความฝันเนาะข้าวหอมนฤมล Channel นะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเนาะนะคะอันนี้คือน้ำยาข้าวปุ้นแซ่บๆเด้อพี่น้องน้ำยากะทิเนาะก็ไปซื้อเพิ่นนั่นแหละบ่ได้เฮ็ดเองดอกคันเฮ็ดเองก็คือบ่ไหวดอกกินผู้เดียวเนาะบ่คุ้มทุน อ่ะแม่หอมก็จะเล่าความฝันสู่พี่น้องฟังเนาะวันหลังเดี๋ยวจะซื้อกระชายมาไว้แหละถ้าอยากกินก็ค่อยทำเนาะ อ่าเว้าความฝันก่อนเนาะพี่น้องนะคะ อันดับแรกแม่หอมฝันเกี่ยว อันคล้ายๆว่ามื้อนั้นเนาะทุกอย่างเป็นแนวทางเด้อพี่น้องนะคะ เป็นแค่ความฝันนะคะ อ่าให้เฮาฟังไปพิจารณาไปเนาะคันบ่มักก็ ผ่านเด้อพี่น้องคันมักก็จังจัดเนาะมันเป็นเพียงแค่ความฝันนะคะ เมื่อเมื่อคืนเนี่ยหอมนอนกับหลานสาวเนาะน้องข้าวหอมนฤมล Channel เป็นหลานสาวนะคะอันนี้เป็นยายเนาะเป็นผู้เฮ็ดช่องนะคะหลานยังเล็กอยู่เนาะ เมื่อคืนนอนไปฝันนะคะเราเราคุยกันกับหลานนั่นแหละเรื่องพ่อของเพิ่นนั่นแหละนะคะ เพิ่นก็ว่าพ่อเพิ่นบ่ได้อยู่นำเนาะเพิ่นก็เลยว่าก็บ่ต้องไปถามถึงหยังประมาณนี้ล่ะยายหอมก็เลยเก็บไปฝันนะคะ เกี่ยวของเพิ่นนั่นล่ะ มันจะมีฝันอยู่สองตอนเด้อยายหอมจะเว้าสองคลิปนะคะ แต่ว่าครั้งใดที่ยายหอมเคยฝันเห็นเพิ่นเนาะเลขตัวนี้มันจะมักออกแค่เฮาคิดซื่อๆเด้อพี่น้องนะคะ มันเคยออกอายุเพิ่นอ่อนออกพศเพิ่นแหมบ่แม่นออกอายุพศเพิ่นเกิด สองพันห้าร้อยสามสิบหก เด้อพี่น้องนะคะ ทุกอย่างเป็นแค่แนวทาง มันเคยออกนะคะอันนี้ยายหอมก็แค่เล่าว่ามันเคยออกในความคิดเราซื่อๆนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ให้พี่น้องพิจารณาเอาเด้อนะคะ มันเป็นแค่ความฝันนะคะ บาดที่นี่เนาะพี่น้องยายหอมก็เลยฝันฝันสองอย่างในคืนเดียวแล้วแต่พี่น้องสิไปพิจารณาเอาเนาะ ให้รับรู้แค่ว่าเอิ้นมากินข้าวแล้วก็เว้าความฝันสู่ฟังนะคะ ก็คือทำตามหน้าที่ของเราทำงานส่งพี่ยูด้วยนะคะ แล้วก็เล่าความฝันสู่พี่น้องฟังยายหอมจะไม่ไลฟ์สดนะคะ แต่จะใช้วิธีลงวิดีโอนะคะ ถ้าพี่น้องท่านใดเพิ่นมักเพิ่นจัดเอาเนาะนะคะ แต่ว่ายายหอมก็จะบ่ไลฟ์สดนะคะ จะใช้วิธีถ่ายวิดีโอ แล้วก็พูดในวิดีโอให้พี่น้องได้รับฟังนะคะข้าวหอมนฤมล Channel เนาะเฮาก็อิงผ้ารวยน้ำนิดนึงนะคะ เสริมๆนะคะ เพื่อผู้ผู้ใดมักเนาะนะคะ แต่ว่าเราจะพูดเรื่องเลขออกกำลังกายด้วยนะคะ เลขออกกำลังกายของเราก็จะ จับมาตั้งแต่ สามสิบ ธันวาคมนะคะก็บ่เคยหลุดเช่นกันนะคะหนึ่งในสามนะคะ จะติดหนึ่งตัว ไม่เช่นนั้นก็จะติดสองเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสามตัวท้ายหรือสองตัวล่างของรัฐบาลไทยนะคะ แต่อันนี้คือจับเป็นเฉพาะเลขออกกำลังกายนะคะ ทุกอย่างเป็นแค่แนวทางเด้อพี่น้องมักกะจัดขัดกะผ่านนะคะ ก็คือได้สามได้เจ็ดแล้วก็ได้สองเด้อพี่น้องรอบนี้นะคะ เพราะว่า อ่าสามสี่งวดขึ้นหลังกับผ่านผ่านฉลุยด้วยกันเทื่อละสองละสองมาเนาะรอบนี้ก็บ่รู้ว่าจะติดหนึ่งหรือติดสองตัวนะคะ บางครั้งก็ติดมาคู่หนึ่งเลยเนาะอย่างเช่นชุดของอ่าหนึ่งสี่หนึ่งอ่าศูนย์สี่หนึ่งนะคะยายหอมก็ ก็ได้ทั้งบุญเอ่อทั้งนั่นแหละนะคะทั้งชุดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นอ่า สองตัวล่างของรัฐบาลไทยแล้วก็ชุดบนเนาะอันนี้แค่เล่าสู่กันฟังเนาะพี่น้องนะคะเป็นแค่แนวทางนะคะ ชุดนั้นก็คือมีอ่า ยายหอมจะไม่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 ขึ้นตัวหนังสือนะคะเพราะว่าเฮาบ่ได้อิงผ้ารวยซื่อๆเฮาบ่ได้แบบจริงจังมากถึงขั้นที่ว่ารวยคักๆนะเฮาเอาแบบว่าเล่าความฝันซื่อๆนะคะ เป็นแค่แนวทางนะคะ งวดของวันที่ ที่ออกไปศูนย์สี่หนึ่งกับสี่หกเนาะยายหอมก็จับได้ ศูนย์สองแล้วก็ ศูนย์สองหนึ่งนั่นแหละที่มันออกไป อ้าวไม่ใช่งวดนั้นได้ ที่มันออกสี่หกอ่ะก็ได้สี่สองอันเลยบนล่างเนาะมีสี่ด้วยนะคะรอบนั้นเนาะนะคะจะเป็นแค่แนวทางเด้อพี่น้องนะคะแล้วก็รอบที่แรกในห้องก็จับได้เนาะมีเลขสองแล้วก็เลขอ่า เลขสองแล้วก็เลข ศูนย์แล้วก็เลขเจ็ดนะคะ แล้วมันมาออกที่ หกเจ็ด สองตัวท้ายเนาะนะคะแล้วข้างบนมันก็จะออกเอ่อ เอ่อหกเจ็ดบนนะคะแล้วก็ข้างล่างก็ออกสองแปดก็เลยมาทั้งชุดบนชุดล่างอย่างละตัวนะคะมาสองล่างแล้วก็ แล้วก็เจ็ดบนนะคะที่ที่ยายหอมจับไว้เนาะนะคะมันก็เข้านะคะเข้าเป่าเลยนะคะทั้งสองชุดนะคะเพราะว่าสิเป็นชุดสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งเนาะแล้วก็สองตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งเนาะนะคะคือเลขออกกำลังกายนะคะอันนี้เล่าสู่กันฟังแล้วก็ย้อนๆไปทุกงวดก็คือข่าวเบิดล่ะพี่น้องนะคะจากสามสิบธันวามาเนาะนะคะคันผู้ใดฟังนะคะก็บ่ถูกใจขอโทษขออภัยเด้อนะคะเป็นแค่การบอกเล่าซื่อๆความฝันซื่อๆเด้อพี่น้องนะคะฝันเห็นพ่อน้องหอมแล้วกลับมาขอแต่งงานกับแม่เราคืนนะคะแล้วแล้วเกิดพศสามสิบหกเช่นกันกับลูกสาวยายหอมก็เกิดพศสองห้าสามหกนะคะแล้วเคยฝันเห็นเพิ่นครั้งหนึ่งแล้วเมื่อปีก่อนนะคะก็ออกสามหกนะคะ แต่ว่าอันนี้เป็นแค่แนวทางนะคะพี่น้องก็เลยอยากเล่าความฝันสู่ฟังซื่อๆนะคะก็บ่รู้ดอกว่าเลขมันมีร้อยตัวสองร้อยตัวเนาะแล้วแต่อ่าเขาสิเอาไปหมุนใส่จังใดเฮาก็บ่รู้ดอกมันก็ขึ้นที่ดวงที่วาสนาเนาะพี่น้องนะคะบางเทื่อบางคนฟังแล้วก็โอ้บ่ถูกใจล่ะก็บ่ซื้อก็บ่หยังเนาะนะคะก็บ่เป็นหยังแต่ก็รับฟังซื่อๆก็ขอบคุณหลายๆแล้วนะคะเป็นการเล่าฝันสู่กันฟังนะคะเวลาเรานอนแต่ละคืนเนาะความฝันมันก็จะไปเรื่อยๆแหละพี่น้องนะคะจักสิจริงบ่จริงล่ะเนาะนะคะฝันแม่นหรือบ่แม่นเฮาก็บ่รู้แต่ว่ารอบนี้ก็เป็นสัญจรเนาะนะคะเป็นสลากสัญจรที่ร้อยเอ็ดเราก็เป็นคนร้อยเอ็ดเนาะนะคะบางที่เฮาก็บ่ฮู้ดอกว่ามันจะไปออกเลขตัวใดนะคะบ่ว่าสิเป็นเลข อ่าหวยสัญจรหรือว่าจะเป็นเลขรัฐบาลไทยของเราที่เราฝันเราก็ไม่รู้นะคะเป็นแค่ความฝันที่เฮาเล่าสู่กันฟังนะคะแต่ว่าในความฝันนั้นมีอยู่สองตอนเด้อพี่น้องนะคะในความฝันมีอยู่สองชุดที่ยายหอมจะเล่านะคะ คือชุดนั้นที่ฝันว่าเห็นพ่อน้องข้าวหอมก็คือแค่ตีเอาพ่อสอพ่อสอเกิดเพิ่นเนาะเพิ่นเกิดพ่อสอสามสิบหกนะคะ ก็พี่น้องก็เอาไปลบเอาเด้อเพิ่นเกิดสามสิบหกเนาะ ปีนี้ก็หกเจ็ดเนาะเพิ่นก็น่าสิสามสิบเอ็ดปีเนาะพี่น้องนะคะเพิ่นก็น่าจะสามสิบเอ็ดปีแต่ว่าพศเพิ่นน่ะสามสิบหกเนาะสามสิบเอ็ดมันคงจะยากมากแล้วแหละเนาะเพราะว่ามันตรงกับพศของนายกเนาะยายหอมก็ซื้อเยอะอยู่ได้งวดก่อนแต่มันไม่ออกเนาะ มันเป็นพศเดียวกับนายกที่เพิ่นได้ คนที่สามสิบเอ็ดของประเทศไทยเนาะพี่น้องนะคะยายหอมก็เลยจะเล่าความฝันต่อนะคะเพราะว่าในความฝันนั้นมันมีอยู่สองตอนสามตอนพุ่นแหละพี่น้องนะคะความฝันใดความฝันหนึ่งมันอาจจะเข้าอันฝันใดฝันหนึ่งอาจจะคิดไปซื่อๆเนาะนะคะ แล้วในความฝันคืนเดียวกันของเมื่อคืนนี้นะคะคืนวันที่อ่าเท่าใดล่ะพี่น้อง อ่ายี่สิบเก้าหรอยี่สิบเก้าแม่นบ่ยี่สิบเก้าเนาะเมื่อคืนนี้เนาะมื้อนี้สามสิบเนาะ สามสิบ สามสิบเอ็ดวันเสาร์วันที่หนึ่งวันอาทิตย์เนาะวันนี้ยายหอมก็เลยฝันต่ออีกเด้อพี่น้องนะคะ ที่ฝันเห็นพ่อน้องข้าวหอมนะมาขอคืนดีกับแฟนเพิ่นกับกับลูกสาวเจ้าของนี่แหละนะคะ จัดขันหมากมาอย่างดีพุ่นละพี่น้องแต่ว่าบ่เห็นดอกว่าขันหมากเท่าใดแต่ว่าในความฝันน่ะคือเพิ่นหันกลับมาสู่ขอลูกสาวเลยคิดว่าเลขตัวเก่าสิกลับนะคะแล้วมันก็เคยมีนะคะแต่ว่าเขาเกิดพศสามหกเนาะสองห้าสามหกนะคะอายุของเขาก็คือสามสิบเอ็ดปีนี้นะคะเดี๋ยวน้องหอมจะขอเล่าความฝันต่อเนื่องนะคะ บาทที่นี่มาฝันต่อในความฝันนั่นฝันสองสองล็อกต่อกัน บางครั้งมันก็มาสองอ่าสองล่างสามบนสองบนก็มีเด้อแล้วแต่พี่น้องสิพิจารณาเอานะคะบางครั้งก็บ่เข้าดอกเพราะว่ามันเป็น หวยสัญจรเฮาก็บ่มั่นใจดอกแต่ว่าก็อยากเว้าความฝันสู่กันฟังนะคะ แล้วทีนี้ก็ มาฝันล็อกที่สองอีกเนาะพี่น้องนะคะล็อกที่สองอีกนะคะมาฝันว่า เป็นช่องน้อยๆเลี่ยงกันมาสี่หาช่อง เป็นช่องสี่เหลี่ยมเด้พี่น้องช่องสี่เหลี่ยมน้อยๆขาวๆเหมือนรหัสไปรษณีย์เห็นไหม รหัสไปรษณีย์ของเราสิไหมพี่น้องนะคะ รหัสไปรษณีย์ร้อยเอ็ดน่ะก็คือสี่ห้าหนึ่งสองเอ่อเสลภูมิเนาะสี่ห้าหนึ่งสองศูนย์ รหัสที่ตัวจังหวัดน่าจะเป็นสี่ห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์หรือเปล่านี่แหละจำไม่ได้เนาะน่าจะใช่นะถ้าถ้าฟังมันนั้นเนาะเดี๋ยวค่อยไปว่ากันเดี๋ยวเรื่องรหัสไปรษณีย์ไม่พูดเนาะเล่าเรื่องอ่า ความฝันก่อนว่าทำไมต้องเกี่ยวข้องกับช่องที่เป็นสี่เหลี่ยมขาวๆแล้วไม่มีตัวเลขนะคะ ในความฝันพี่น้องนะ เพิ่น ยายหอมเนี่ยมองเบิ่งช่องสี่เหลี่ยม หาช่องพุ่นละในความฝัน ติดติดกันหาช่องสีสีขาวๆเป็นกระดาษ เอ สี่ เขาจะทำช่องเล็กๆเล็กๆใส่ บ่เห็นหยังจักอย่างพี่น้อง ก็เลยจม จมในใจเจ้าของว่า สิให้เขียนเลขอีหยังลงว่าซั่นก็คือบ่ออกบอกให้เขียนให้กรอกลงซั่นเจ้าของเนาะพี่น้องค่ะ บัดที่นี่ อันมีผู้ชายที่แรกที่แรกบ่ทันได้มีผู้ชายเห็นครั้งที่สอง ก็ยังคิดบ่ออกว่าสิให้เขียนกระดานลงไปในกระดาษช่องนั้นน่ะด้วยเลขตัวใดในความฝันเฮาเนาะพี่น้องนะคะ ก็แค่แนวทางเด้อยายหอมขอย้ำนะคะ บาดนี้เทื่อที่สามก็เลยจับปากกาขึ้นมา แต่ก็คิดบ่ออกว่าสิเขียนอิหยังลงไปอีกเป็นครั้งที่สามเนาะช่องสี่เหลี่ยมน้อยๆห้าช่องเรียงกัน บาดนี้ มีผู้ชายคนหนึ่งในความฝันยายหอมนะคะเพิ่นฮ้องเข้ามาว่ามานี่สิพาเขียนว่าซั่นพี่น้องจับมือยายหอมไปเขียนนะคะภาษาหนึ่งเจ็ดสี่ซื่อๆคือเขียนยากคักแน่แท้ว่าซั่นเอามือเข้าไปเขียนหนึ่งเจ็ดสี่พี่น้องนะคะ เขียนลงไปหนึ่งเจ็ดสี่นะคะก็ซ้ำนี่ล่ะก็หูเมื่อเพราะว่าฝันสองชุดเนาะก็ตื่นขึ้นมานะคะ อันนี้เป็นแค่แนวทางเด้อพี่น้องนะคะ ให้ทุกท่านพิจารณาเอานะคะ เป็นแค่แนวทางนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ เพราะว่ามันเป็นเลขหวยสัญจรนะคะ ที่ร้อยเอ็ดนะคะบึงพลาญชัยบ้านยายหอมอยู่ร้อยเอ็ดเช่นกันนะคะ แต่ไม่ได้อยู่ในบึงพลาญชัยนะคะ อยู่ที่เสลภูมินะคะ พี่น้องนะคะท่านพี่น้องได้รับฟังก็ฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ให้นำเด้อพี่น้องนะคะ ขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดีมีความสุขนะคะ ทุกอย่างเป็นเพียงแนวทางเด้อนะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวจะมี อี พี สอง ต่อเนาะจะมีเล่าฝันอีกครั้งหนึ่งเนาะนะคะ ขอบคุณมากมายในทุกคนโชคโชคมันมันปังปังๆเด้อนะคะ ในวันที่หนึ่งกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เนาะนะคะ ทุกอย่างเป็นเพียงแนวทางสำหรับวันนี้ขออนุญาตลงไลฟ์แล้วก็ลงคลิปแล้วก็สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ